สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับระบบบริหารจัดการหน้าร้าน POSPOS จะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่นะครับเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่าเพิ่มรายชื่อพนักงานลงไปในบิลขายนะครับจะเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับร้านค้าประเภทที่ต้องมีการแยกยอดขายให้กับพนักงานในแต่ละบุคคลเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าฟีเจอร์นี้ทำงานกันยังไงผมจะเริ่มจากไปที่หน้าขายสินค้าก่อนเราก็กดไปที่หน้าขายตอนนี้ผมอยู่กับระบบขายหน้าร้าน POSPOS บน iPad พอเข้ามาหน้าขายแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีด้านล่างสุดเนี่ยมันจะมีชื่อพนักงานอยู่เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อพนักงานขายตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้อง login logout ออกในชื่อของพนักงานแบบเมื่อก่อนผมก็จะเลือกพนักงานที่ชื่อว่าน้องกุ้งวันนี้น้องกุ้งทำการยืดผมให้ลูกค้า1คนแล้วผมก็ทำการคิดเงินนะครับโดยที่บิลนี้ ก็จะเป็นยอดของน้องกุ้งเวลาผมกดชำระเงินแล้วเนี่ยยอดก็จะเข้าไปยัง น้องกุ้งนะครับปรากฏในใบเสร็จด้วยเดี๋ยวผมจะขายอีกสัก 2-3 บิลนะครับเพื่อที่จะให้ไปดูที่ระบบหลังบ้านว่ามีการแยกยอดขายตามบิลจริงๆนะครับพนักงานคนต่อไปจะชื่อว่าน้องแมวนะครับวันนี้น้องแมวทำสีผมให้ลูกค้า1คนนะครับแล้วก็คิดเงินต่อมานะครับ พนักงานคนที่3จะชื่อว่าน้องบอลนะครับวันนี้น้องบอลนะครับมีลูกค้ามาทำการฟอกผมนะครับทำการฟอกผมก็กดฟอกผมพอฟอกเสร็จก็มีการสระตัดเซตด้วยนะครับแล้วก็กดชำระเงินนะครับผมทำการขายพนักงานไปทั้งหมด3คนแล้วนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของรายงานแยกยอดขายที่ระบบหลังบ้านให้ไปที่ระบบหลังบ้านไปที่เมนูที่ชื่อว่ารายงานตรงรายงานเนี่ยมันจะมีเมนูที่ชื่อว่าพนักงานขายนะครับรายงานพนักงานตรงนี้ให้เลือกว่าพนักงานที่เลือกก่อนขาย นะครับจะสังเกตเห็นว่า จะมีรายชื่อพนักงานที่ผมทำการขายเมื่อกี้น้องแมวน้องบอลน้องกุ้งเนี่ยแยกออกมาเลยนะครับว่าในแต่ละคนเนี่ยทำยอดขายไปได้เท่าไหร่นะครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากเลยแล้วก็สามารถที่จะนำยอดขายตรงเนี้ยของพนักงานแต่ละคนเนี่ยไปทำงานต่อได้เช่นเอาไปคิดค่าคอมมิชชั่นของพนักงานแต่ละคนก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ